ลมร้อนระอุจากเครื่องปรับอากาศในห้องโดยสารรถสิบล้อคู่ใจของเฮียชัย ไม่ได้ช่วยลดความอับชื้นที่เกาะกุมอยู่ในอากาศยามค่ำคืน เส้นทางหลวงหมายเลข 24 ที่ทอดผ่านป่าเขาอันมืดมิด และไร้ผู้คนในจังหวัดสุรินทร์ดูเหมือนจะยาวนานกว่าปกติในคืนนี้ แสงไฟจากหน้ารถสาดกระทบต้นไม้ใหญ่สองข้างทาง เผยให้เห็นเงามืดทะมึนน่าขนลุก เฮียชัย ชายวัย 50 ต้นๆ ผู้เจนจัดกับทุกสภาพถนนทั่วไทย กำลังต่อสู้กับความง่วงงุนที่ถาโถมเข้ามา ดวงตาที่เคยคมกริบ เริ่มพร่ามัวจากการขับรถติดต่อกันมานานกว่า 6 ชั่วโมง เฮ้ย ไม่ไหวแล้วเว้ย เฮียชัยบ่นพึมพำกับตัวเอง เสียงแหบพร่าจากความเหนื่อยล้า มือหนาจับพวงมาลัยแน่นขึ้น พยายามคงสติให้มากที่สุด ต้องหาที่แวะพักจิบกาแฟร้อนๆสักแก้ว หรือไม่ก็หาอะไรยัดท้องให้ตาสว่างซะหน่อย เขาเหลือบมองดูนาฬิกาบนแผงหน้าปัด เข็มสั้นชี้ที่เลข 2ตอนตี 2พอดี ถนนที่เงียบสงัด ปราศจากรถคันอื่นใด ทำให้ความรู้สึกโดดเดี่ยวเกาะกุมหัวใจ ท่ามกลางความมืดมิดอันไร้ที่สิ้นสุด ทันใดนั้น ไฟหน้ารถสิบล้อก็สาดไปกระทบกับแสงไฟสีเหลืองนวลริบหรี่อยู่ไกลลิบๆ ข้างทางเฮียชัยหรี่ตาเพ่งมอง มันเป็นแสงจากหลอดไฟไส้โบราณที่ส่องออกมาจากเพิงไม้เล็กๆ หลังคามุงจากตั้งอยู่โดดเดี่ยวกลางความมืดมิด ราวกับโอเอซิสกลางทะเลทราย เฮ้ย ร้านอาหารนี่หว่า เสียงอุทานด้วยความดีใจหลุดออกมาจากปากเฮียชัย ความง่วงงุนพลันมลายหายไปเกือบหมด เขาชะลอความเร็วของรถสิบล้อคันยักษ์ แล้วค่อยๆ ตีวงเลี้ยวเข้าไปจอดหน้าร้านอย่างระมัดระวัง ร้านนั้นดูเก่าแก่ ผนังทำจากไม้ไผ่สาน มุงหลังคาด้วยใบจาก มีป้ายไม้แกะสลักอย่างหยาบๆ แขวนอยู่เหนือประตูทางเข้าที่เปิดอ้าออก เฮียชัยลงจากรถ พร้อมบิดขี้เกียจไล่ความเมื่อยล้า เขาสูดหายใจเข้าเต็มปอด รับเอากลิ่นดิน กลิ่นต้นไม้ และกลิ่นอับชื้นยามค่ำคืน แล้วก้าวเดินตรงเข้าไปในร้านอย่างไม่รีรอ ก้าวแรกที่เหยียบย่างเข้าไปในร้าน เฮียชัยรู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามาสัมผัสผิวหนัง ทั้งที่อากาศภายนอกออกจะอบอ้าว บรรยากาศภายในร้านเงียบสงัดผิดปกติ ไม่มีเสียงพูดคุย ไม่มีเสียงเพลงเปิดคลอ ไม่มีแม้แต่เสียงจิ้งหรีดเรไรที่ควรจะได้ยินในยามค่ำคืน มีเพียงแสงไฟสลัวสลัวๆจากหลอดไฟไส้เก่าๆที่ห้อยอยู่กลางร้าน ส่องให้เห็นโต๊ะไม้เก่าๆสี่ห้าตัว และเก้าอี้ไม้ที่วางระเกะระกะอย่างเป็นระเบียบ ที่มุมหนึ่งของร้าน มีหญิงชราร่างผอมบางคนหนึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ตัวเตี้ยๆ เธอมีใบหน้าที่เหี่ยวย่นตามกาลเวลา ผมสีดอกเลาถูกรวบมวยไว้หลวมๆ เธอสวมเสื้อผ้าเก่าๆสีหม่น และจ้องมองมาที่เฮียชัยด้วยแววตาที่ยากจะคาดเดา มีอะไรให้ช่วยไหมพ่อหนุ่ม เสียงของหญิงชราแหบพร่า คล้ายเสียงลมกระซิบ เธอยิ้มให้เฮียชัยอย่างอ่อนโยน แต่รอยยิ้มนั้นกลับทำให้เฮียชัยรู้สึกเย็นวาบไปทั้งสันหลัง มันเป็นรอยยิ้มที่ดูว่างเปล่า ไร้ความรู้สึกใดๆ แต่ก็ชวนขนลุกอย่างประหลาด ราวกับเป็นรอยยิ้มที่เคยยิ้มให้ใครมานับไม่ถ้วน แต่ไม่มีใครได้กลับไปเล่าเรื่องนี้ได้ มีอะไรกินบ้างครับป้า หิวมากเลยครับ เฮียชัยพยายามทำตัวให้เป็นปกติที่สุด แม้หัวใจจะเต้นตึกตักด้วยความรู้สึกไม่สบายใจอย่างอธิบายไม่ถูก ที่ร้านก็มีแต่ลาบนี่แหละพ่อหนุ่ม อยากกินลาบอะไรล่ะ ลาบหมู ลาบไก่ ลาบเนื้อ หญิงชราตอบพร้อมรอยยิ้มเดิม และสายตาที่จับจ้องมาที่เฮียชัยไม่กระพริบ งั้นขอลาบหมูจานหนึ่ง ส้มตำด้วย แล้วก็ข้าวเหนียวด้วยครับ เฮียชัยสั่งด้วยความหิวโหย เขานั่งลงบนเก้าอี้ไม้ตัวหนึ่ง พลางกวาดสายตามองไปรอบๆร้านอีกครั้ง เขาสังเกตเห็นว่า ร้านสะอาดผิดปกติ ไม่มีคราบสกปรกใดๆเลยแม้แต่น้อย ราวกับไม่มีใครมาใช้บริการมานานแล้ว หรือไม่ก็ไม่มีโอกาสได้ทำสกปรก ระหว่างรออาหาร เฮียชัยได้กลิ่นแปลกๆลอยมาตามลม มันเป็นกลิ่นคาวคล้ายเลือด ปนกับกลิ่นสาบของสัตว์ป่าที่คลุ้งอยู่ในอากาศ กลิ่นนั้นโชยมาเป็นระยะระยะ ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจมากขึ้นเรื่อยๆ ความรู้สึกหวาดระแวงเริ่มก่อตัวขึ้นในจิตใจ แต่ความหิวที่กัดกินกระเพาะทำให้เขายังคงนั่งรออยู่ ไม่นานนัก หญิงชราก็ยกอาหารมาเสิร์ฟ เฮียชัยมองดูจานลาบหมูที่วางตรงหน้า สีสันของมันดูน่ากิน มีทั้งข้าวคั่ว พริกป่น และใบสะระแหน่โรยหน้า กลิ่นหอมของลาบและส้มตำช่วยกลบกลิ่นคาวแปลกๆ ที่โชยมาก่อนหน้านี้ไปได้บ้าง เฮียชัยไม่รอช้า รีบตักลาบเข้าปากทันที รสชาติของลาบหมูนั้นแปลกไปจากที่เคยกินมา มันไม่ใช่รสชาติที่แย่ แต่ก็ไม่ใช่รสชาติที่คุ้นเคย มันมีรสสัมผัสกรุบกรุบคล้ายกระดูกอ่อนปนมาด้วย และมีรสหวานปะแหลมปะแหลมที่ปลายลิ้น ซึ่งไม่น่าจะมีในลาบหมูทั่วไป เฮียชัยขมวดคิ้วเล็กน้อย แต่ด้วยความหิว เขาก็ยังคงตักคำที่สองเข้าปาก พยายามทำความเข้าใจกับรสชาติประหลาดนี้ ทันใดนั้น เขาก็รู้สึกถึงอะไรบางอย่าง ที่แข็งแข็งและเหนียวเหนียวอยู่ในปาก เขาชะงัก ช้อนในมือค้างอยู่กลางอากาศ เฮียชัยค่อยๆ คลายสิ่งที่อยู่ในปากออกมาลงบนฝ่ามือ สิ่งที่เห็นทำให้เลือดในกายของเฮียชัยเหมือนถูกแช่แข็ง ใบหน้าของเขาซีดเผือดลงทันตาเห็น มันคือชิ้นส่วนเล็กๆ สีขาวขุ่น คล้ายกระดูกอ่อนที่ยังติดเนื้อแดงๆ เล็กน้อย แต่ที่น่าสยดสยองกว่านั้นคือ มีเส้นผมสีดำยาว ราวครึ่งคืบ เส้นหนึ่ง พันอยู่รอบๆชิ้นส่วนนั้น เส้นผมที่ดูเหมือนจะหลุดมาจากหัวคน เอะ เอะอะไรวะเนี่ย เฮียชัย อุทานด้วยเสียงที่สั่นพร่า ช้อนในมือหล่นกระทบจานเสียงดัง แกร้ง จนส้มตำกระเด็นกระดอน เขาไม่สนใจสิ่งใดอีกต่อไป รีบเงยหน้ามองหญิงชราที่ยังคงนั่งอยู่มุมเดิมของร้าน เธอยังคงยิ้มให้เขาเหมือนเดิม ดวงตาของเธอนั้นว่างเปล่า ไม่มีแววตาของความรู้สึกใด ๆ ผิดกับเฮียชัยที่ตอนนี้หัวใจเต้นรัวเหมือนกลองศึก แต่สิ่งที่ทำให้เฮียชัยแทบหยุดหายใจคือ เมื่อเขามองไปด้านหลังหญิงชรา ในความมืดสลัวที่ปลายสุดของร้านที่แสงไฟส่องไปไม่ถึง เขามองเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม คล้ายร่างคนถูกแขวนคว่ำศีรษะลงมาจากคานไม้ ร่างนั้นห้อยต่องแต่งช้าๆ และมีหยดเลือดสีแดงฉาน ค่อยๆ หยดลงบนพื้น ทีละหยด ทีละหยด ช้าๆ แต่สม่ำเสมอ แปะ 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 เสียงหยดเลือดที่ดังชัดเจนขึ้นในความเงียบสงัด ราวกับเสียงนาฬิกาปลุกบอกเวลาแห่งความตาย ภาพสยองขวัญตรงหน้าทำให้เฮียชัยขนลุกซู่ไปทั้งร่าง ความเย็นยะเยือกแล่นจากปลายเท้าขึ้นไปถึงกระหม่อม ราวกับถูกแช่แข็งในบ่อน้ำแข็ง เขารู้ทันทีว่า สิ่งที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่เรื่องปกติ และร้านลาบแห่งนี้ก็ไม่น่าจะเป็นร้านอาหารธรรมดาธรรมดาอีกต่อไปแล้ว ป้า ผมไม่กินแล้วครับ เฮียชัยพยายามควบคุมเสียงไม่ให้สั่น แต่คำพูดกลับติดติดขัดขัดๆด้วยความหวาดกลัวจับใจ เขารีบลุกพรวดพราดจากเก้าอี้โดยไม่คิดชีวิต จานลาบและส้มตำยังคงวางค้างอยู่บนโต๊ะ เขาสัมผัสได้ถึงความเย็นเยียบของสายตาหญิงชราที่จ้องมองมา และกลิ่นคาวคลุ้งที่ยิ่งชัดเจนขึ้นในลำคอ หญิงชรายังคงนั่งนิ่ง ไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่รอยยิ้มบนใบหน้าที่เหี่ยวย่นนั้น ดูเหมือนจะกว้างขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย แววตาที่ว่างเปล่านั้น กลับฉายแววลึกซึ้งบางอย่าง ที่ทำให้เฮียชัยรู้สึกหวาดกลัวจับใจ ราวกับว่าเธอกำลังสนุกกับการได้เห็นความหวาดกลัวในดวงตาของเขา เฮียชัยไม่รอช้าที่จะวิ่งออกไปจากร้าน เขาวิ่งสุดฝีเท้าตรงไปยังรถสิบล้อคู่ใจของเขาอย่างไม่คิดชีวิต มือไม้สั่นเทา พยายามควานหากุญแจรถในกระเป๋ากางเกง ความเร่งรีบทำให้เขาทำกุญแจหล่นลงพื้น เขาตัวสั่น ก้มลงหยิบอย่างยากลำบาก เหงื่อกายไหลซึมทั่วแผ่นหลัง เมื่อไขกุญแจสตาร์ทเครื่องยนต์ได้แล้ว เขาก็รีบเข้าเกียร์เหยียบคันเร่งมิดไมล์รถสิบล้อคันยักษ์ พุ่งทะยานออกไปจากหน้าร้านลาบอย่างรวดเร็ว เสียงเครื่องยนต์ดีเซลคำรามกึกก้อง ท่ามกลางความมืดมิด กลบเสียงหัวใจของเขาที่เต้นรัวราวกับจะหลุดออกมาจากอก เฮียชัยไม่กล้าแม้แต่จะหันกลับไปมองกระจกหลัง เขามองตรงไปข้างหน้า ตั้งใจที่จะขับหนีออกจากสถานที่แห่งนั้นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขาขับรถด้วยความเร็วสูงอย่างที่ไม่เคยขับมาก่อน ใบหน้าของเขาเปียกชุ่มด้วยเหงื่อและความหวาดกลัว เขาสัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกที่ยังคงเกาะกลุ่มอยู่ในจิตใจ แม้จะขับออกมาไกลแล้วก็ตาม กลิ่นคาวคลุ้งยังคงติดจมูก ราวกับว่าเพิ่งกินลาบจานนั้นไปเมื่อครู่ หลังจากคืนนั้น เฮียชัยก็ไม่เคยย่างกรายเข้าไปในเส้นทางสายนั้นอีกเลย เขายอมขับอ้อมเป็นร้อยร้อยกิโลเมตร ยอมเสียเวลาและน้ำมันเพิ่มขึ้น เพื่อหลีกเลี่ยงถนนสายเปลี่ยวที่มีร้านลาบปริศนาแห่งนั้นตั้งอยู่ เรื่องราวที่เจอในคืนนั้น กลายเป็นฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนเขาไม่เคยจางหายไปไหน หลายคืนที่เขานอนไม่หลับ ภาพของหญิงชรากับรอยยิ้มอันน่าขนลุก ยังคงวนเวียนอยู่ในห้วงความคิด กลิ่นคาวเลือดและเส้นผมสีดำในจานลาบยังคงฝังแน่นอยู่ในความทรงจำ และเสียงหยดเลือดที่ดัง แปะ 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 ก็ยังคงก้องอยู่ในโสตประสาททุกครั้งที่ความเงียบเข้าปกคลุม เขาไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง ไม่ว่าจะเป็นลูกเมียหรือเพื่อนสนิท เพราะเฮียชัยรู้ดีว่าไม่มีใครเชื่อ เรื่องราวของร้านลาบสยองขวัญกลางทางในคืนเปลี่ยว คงฟังดูเหมือนเรื่องแต่งไร้สาระ หรือเป็นเพียงภาพหลอนที่เกิดจากความอ่อนเพลียในสายตาคนอื่น แต่สำหรับเฮียชัยแล้ว มันคือความจริงที่เขาต้องเผชิญหน้าเพียงลำพัง ทุกครั้งที่เขาขับรถกลางคืน และสายตาเหลือบไปเห็นแสงไฟริบหรี่อยู่ข้างทาง ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟ หรือเพิงพักเล็กๆ ความทรงจำอันน่าสะพรึงกลัวในคืนนั้น ก็จะหวนกลับคืนมา รอยยิ้มที่ว่างเปล่าของหญิงชรา ดวงตาที่ไร้แวว และกลิ่นคาวแปลกๆ ที่ติดจมูก ภาพเหล่านั้นยังคงชัดเจนในความทรงจำ ราวกับว่าร้านลาบแห่งนั้นยังคงตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว กลางความมืดมิด รอคอยลูกค้าผู้โชคร้ายคนต่อไปให้หลงเข้ามาตลอดไป และเฮียชัยก็รู้ดีว่า เขาคือหนึ่งในผู้รอดชีวิตที่โชคดี หรืออาจจะโชคร้ายที่ได้ลิ้มรสลาบที่ไม่เหมือนใครในคืนนั้น